สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ p''nong ก็จะมาพูดนะคะ สิ่งที่หลาย ๆ คนถามเข้ามาแล้วก็อยากรู้นะคะว่ามาอยู่ที่นี่แล้วถ้าอยากจะทำงานต้องทำยังไงบ้าง ต้องเตรียมเอกสารอย่างไรนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ หลังจากที่ p''nong ให้ข้อมูลคร่าวๆไปนะคะ ว่าเราจะต้อง apply มี สอง แบบนะคะ ก็คือ leave to remain กับ indefinite leave to remain นะคะสองอย่างนี้แตกต่างกันนะคะ leave to remain เนี่ยสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้นะคะ แต่ทำงานไม่ได้นะคะ indefinite leave to remain เนี่ยก็คืออยู่ที่นี่ได้นะคะ และทำงานที่นี่ได้ด้วยนะคะ process ก็อยู่ตามระยะเวลานะคะ ก็คือกรอกเอกสารนะคะ สอบให้ผ่านนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์ให้ผ่าน แล้วก็กรอกเอกสารยื่นเอกสารนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณมีสองแบบนะคะ ขั้นต่ำก็คือ หก เดือนกับอย่างอย่างเร็วนะคะ แบบอย่างเร็วก็ประมาณ แปด อาทิตย์นะคะแปด อาทิตย์ แล้วก็เขาก็จะส่งจดหมายมานะคะ แจ้งให้เราทราบว่าเอกข้อมูลของเราผ่านนะคะ เราสามารถที่จะ approval นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้นะคะ ก็มีสองแบบให้เลือกนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการแบบเร่งด่วนนะคะค่าใช้จ่ายมีอยู่แล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายในการยื่นแอปพลิเคชันก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ แสนกว่าบาท แล้วก็ถ้าเกิดเร่งด่วนก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ ประมาณ สามสี่หมื่นบาทนะคะ ก็ตีซะประมาณแสนสามแสนสี่นะคะสำหรับการที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็แล้วก็ทำงานแต่ก็ต้องรอนะคะ รอระยะเวลารอเอ่อ process นะคะ เพราะว่าก็คงมีคนที่ต่อคิวมากมายนะคะ ที่อยากจะย้ายมาปักหลักที่นี่นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ หลังจากที่เรายื่นเอกสารแล้วนะคะ เราต้องสอบให้ผ่านก่อนนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์ให้ผ่าน แล้วยื่นเอกสารผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะสามารถที่จะเข้ามาทำงานที่นี่ได้ ที่นี่นะคะ ระบบการทำงานจะมี สอง แบบก็คือ part time กับ full time นะคะสำหรับคนที่ทำงานต่ำกว่าต่ำกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงนะคะ ต่ออาทิตย์ถือว่าเป็น part time นะคะ ส่วนคนที่ทำงานเกินกว่า สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ถือเป็น full time นะคะสี่สิบ ชั่วโมงก็ตกประมาณวันละ แปด ชั่วโมงนะคะ ห้า วันนะคะต่ออาทิตย์นะคะ เขาจะคิดประมาณ ห้า วันต่ออาทิตย์ ไม่ใช่ เจ็ด วันต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ ภาษีค่าใช้จ่ายอันนี้เราก็ต้องจ่ายตามเรทเลยนะคะ รายได้เรามากหรือน้อยนะคะ ขั้นต่ำก็อย่างที่พี่หน่งเรียนแจ้งไปแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ไม่ไม่เกิน ยี่สิบ ปอนด์ต่อชั่วโมงนะคะ ต่อชั่วโมงก็ตีซะชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทสมมุตินะประมาณนี้นะคะ เก้าร้อย แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท อันนี้สำหรับขั้นต่ำนะคะ แต่สำหรับคนที่มีมีวิชาความรู้นะคะ แล้วก็มี skill นะคะ ก็แล้วแต่งานที่เราสมัครและเราผ่านนะคะ ถามว่าโอกาสในการทำงานที่นี่มีมากน้อยอย่างไรนะคะ ก็อยู่ที่ skill ของเราเลยค่ะ ว่าเรามีความรู้ความสามารถอะไรอย่างไรบ้างนะคะ อย่างพี่โหน่งเนี่ยสมัครงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ตอบรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้คุยแล้วได้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ วันนี้ตอนบ่ายนะคะ ก็สรุปว่าพี่โหน่งเนี่ยจะทำงานเป็นที่ปรึกษานะคะ กับทีมงานที่ดูแลนะคะ สวนะคะ แล้วก็ ผู้ป่วยนะคะ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ เป็นทีมทีมที่เข้าไปดูแลให้กำลังใจนะคะ ไปเยี่ยมนะคะผู้ป่วย จะมีทั้งหมดประมาณ แปดร้อย กว่าท่านนะคะ บางท่านอยู่ที่โรงพยาบาล บางท่านอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นเป็นสวที่อยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องนะคะ เสียชีวิตหรือว่า บางคนไม่ได้แต่งงานเป็นสาวโสดหรือเป็นเป็นเป็นสวผู้ชายโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็คู่สมรสเสียชีวิตไปแล้ว บางคนก็ลูกเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออยู่คนเดียวนะ ไม่มีญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ค่ะต้องการกำลังใจนะคะ ต้องการ การพูดคุยนะคะ ดูแล ต้องการเพื่อนนะคะ ที่จะ เหมือนกับ ทำให้ชีวิตของเขาได้สามารถที่จะอยู่ต่อไม่เศร้าโศกเสียใจจนเกินไปนะ พี่หน่งก็จะได้อบรมเร็วๆนี้นะคะ ประมาณต้นต้นเดือนนะคะ ก็ต้องเข้าอบรมเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงสูงอายุนะคะ ที่นี่ต้องอบรมนะคะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ว่าเราจะต้องคุยยังไงนะคะ เราต้องวางตัวยังไงนะคะ เราต้องดูแลเขายังไงนะคะ แล้วเราต้องมี จิตวิทยานะคะ ในการพูดคุยอย่างไรนะคะ แล้วก็ควรใส่ใจเขาในเรื่องไหนบ้างนะคะ ควรดูแลเขาอย่างไรให้เขามีกำลังใจนะคะ ที่จะมีชีวิตต่อไปนะคะ พี่หน่งก็วันนี้นะคะก็ ก็มาอัปเดตนะคะ ข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับทราบว่าตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะคะ สิ่งที่พี่หน่งตั้งใจไว้ก็เป็นเหมือนภูเขาอีกลูกหนึ่งที่พี่หน่งได้เดินข้ามไปนะคะ ไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะพี่หน่งก็อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลสวก็คงจะมีโอกาสนะคะ เพราะได้ทำงานกับทีมแพทย์และพยาบาลนะคะ แล้วก็นักจิตวิทยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพี่หน่งก็ได้อบรมเป็นผู้เชี่ยวชาญ ก็เชื่อว่าต่อไปนะคะ พี่หน่งก็คงจะได้นำความรู้ความสามารถและประโยชน์เนี่ยนะคะ ไปใช้ได้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าโอกาสในการทำงานที่อังกฤษเป็นยังไงอย่างไรนะคะ ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง งานมี สอง แบบนะคะ มีงาน volunteer ที่เอ่อเป็น volunteer จริงๆเลยกับ volunteer ที่มีค่าใช้จ่ายให้นะคะ ก็เป็นรายได้แล้วแต่เราจะสมัครเลยนะคะ ว่าเราอยากจะสมัครแบบไหนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่อยากจะทำงานช่วยสังคมอะไรเงี้ยก็อายุมากแล้วก็บางคนก็มีรายได้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ต้องการที่จะต้องการรายได้เพิ่มนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นวัยหนุ่มสาว หรือคนที่ยังเป็นวัยทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครงานที่เป็นงาน volunteer หรือเป็นงานพาร์ทไทม์ที่มีรายได้ด้วยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบนะคะ แล้วแต่เรานะคะเราเอ่อเราต้องการทำงานวันละกี่ชั่วโมงนะคะ เราต้องการใช้เวลา away from home เท่าไหร่อะไรยังไงเราเลือกได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ p'nong ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ viewer นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะว่า พอพี่ p'nong เริ่มงานแล้วเนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะเได้พูดคุยนะคะกับสวตั้ง แปดร้อย ท่านนะคะ พี่ p'nong ก็จะเวียนไปเยี่ยมนะคะ ตามบ้านต่างๆ ตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะ จะเข้าไปพูดคุยให้กำลังใจเขานะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ p'nong จะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝนตกแล้วด้วยเนี่ย บ๊ายบายค่ะ